ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเจอกันอีกรอบนะครับกับแมงกีนูนชาแนล อยู่ที่อุทยานแห่งชาติศรีเทพนะครับ แมงก็จะพามาถ่ายทำ เป็น วัตถุโบราณนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนปราสาทชิ้นส่วนของปราสาทนะครับ นี่ครับตาม ครับนี่ก็เป็นชิ้นส่วนของเอ่อเป็นปราสาท ถ้าแมงพูดผิดอะไรก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ส่วนด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำโบราณนะครับ นี่เป็นสระน้ำโบราณนะครับ อยู่คู่กับปราสาท แห่งนี้นะครับ อันนี้จะเรียกว่าปางสีเทพนะครับ อันนี้ส่วนนี้จะเป็นปางสีเทพนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้แมงก็ต้องขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แมงกีนูนด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนผ่านมา ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็ขอเชิญ แวะเข้ามาได้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติศรีเทพแห่งนี้ จะมีเจ้าหน้าที่ มีรถราง พาเที่ยวชมนะครับ สำหรับคลิปนี้แมงก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ